กระเทยกับการเมืองวันนี้ค่ะชวนคุยเมื่อวานค่ะเหตุการณ์ในสภานะคะที่แมลงวันแล้วก็แมลงหวี่บินกันเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยวาทกรรมนะคะที่เกิดขึ้นในสภานะคะเราค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเป็นการดูการเมืองที่สนุกนะซึ่งต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งเลยที่นายกฟาดกลับไปเมื่อวานเนี่ยก็คือว่าเรื่องราคายางพาราเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงได้ให้ข้อมูลอย่างครบถ้วนแล้วขอยืนยันว่าการที่ราคายางขึ้นเพราะเราสามารถปราบยางเถื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพการที่ราคายางมันขึ้นเนี่ยเพราะว่าสามารถปราบยางเถื่อนได้แล้วก็มีประสิทธิภาพในการควบคุมสภายาง30%ของตลาดโลกทำให้เราสามารถควบคุมกลไกการตลาดเพื่อให้ราคายางพุ่งได้แล้วก็ทิ้งท้ายไว้อย่างแซ่บๆนะคะว่าผมไม่ใช่รัฐมนตรีที่โลกเซ็งแต่จะเป็นรัฐมนตรีที่คลั่งที่จะแก้จนก็ขอว่าอย่าเป็นฝ่ายค้านที่โลกงงผมขอยืนยันว่าจะทำต่อไปเพราะเราคือรัฐบาลเพื่อประชาชนตัวจริง ซึ่งต้องบอกนะคะว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากเลยเนาะสภาในเมื่อวานนะคะแล้วก็เป็นการฟาดฟันกันที่ดูฉลาดมากขึ้นกว่าสภาเมื่อก่อนการดูการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภานะตอนนี้ก็รู้สึกสนุกมากยิ่งขึ้นดังนั้นแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยเป็นหูเป็นตาเพราะว่าจริงๆแล้วการเมืองก็เป็นเรื่องของทุกคนเพื่อการผลักดันค่ะแล้วก็เป็นรูปแบบของประชาธิปไตยนะคะที่เกิดขึ้นซึ่งทั้งสองฝ่ายก็สามารถทำได้แหละแต่ว่าในแง่ของการทำแล้วเราก็อยากให้อยู่บนพื้นฐานแล้วก็ขอบเขตของความเหมาะสมแบบนี้ต่อไปนะครับ